หั่นตะไคร้ข่าแล้วแล้ว วันนี้สิแกะหอมกระเทียมนะคะ ปลาแดกบอง เตรียมของ เตรียมหอมเครื่องอะไร เครื่องอะไรไว้ ใส่ปลาแดกบอง ปอกแล้ว จั่งเอาไปล้างค่ะ แต่ว่าข่าตะไคร้นี่ล้างแล้วจั่งมาหั่น อันนี้ ปอกแล้วแกะแล้วก็ยังสิเอาไปล้าง แล้วก็จั่งสิมา ตำ ใส่ปลาแดกบอง สติกเกอร์ของเราก็ดวงน้อยโพดเนาะ <laughs> คันดวงใหญ่มันก็ ราคาก็ส่ำกันล่ะ แต่มันก็ได้น้อยดวง คันดวงใหญ่กว่านี้มันก็ได้น้อยดวง เฮาก็ ยังขายบ่ทันได้ดีปานนั้นน่ะนะ นี่ก็ FC อยู่เยอรมันเพิ่นสั่งมา เพิ่นให้ส่งไปให้ ฝากไว้นำน้องชายเพิ่นอยู่พัทยา อยู่ชลบุรี เดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นมาเอา ตอนนี้เพิ่นยังอยู่เยอรมันอยู่ เพิ่น แชทมาสั่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ FC ก็ได้ ที่ซอยอุดหนุนแม่เวียง ขอบคุณ 10 ครั้งบ่พอ พอพอต้องต่อเป็นร้อย ร้อยครั้งบ่พอ บ่พอต้องต่อพันครั้ง พุ้นล่ะ <laughs> ความขอบคุณ <laughs> ความขอบคุณจากใจแม่เวียง ที่อุดหนุนปลาแดกบอง ค่ะ แกะหอม แกะกระเทียม หั่นข่า หั่นตะไคร้แล้ว ก็สิไปฟักปลาแดก ถ้าบ่ฟัก มันจะบ่แม่นปลาแดกฟัก ปลาแดกสับ ปลาร้าสับ ปลาร้าสับ เราก็ต้องสับ <laughs> เราไม่ได้ว่าปลาร้าบด บัดตี้แท้เพิ่นบ่มีเครื่องบดซะแล้ว <laughs> ซั่นดอกว่า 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 ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เวียงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมอุดหนุนปลาแดกบองแม่เวียงเด้อค่ะเด้อ